สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องเอ่อศีลห้าดูนะคะ อาจจะฟังดูคุ้นๆ หรือบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เป็นเรื่องเก่าหรือเปล่า แต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้มา ชื่อเคล็ดลับชีวิตดีด้วยศีลห้าเนี่ยเขาบอกว่า หลักการพวกนี้จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเหมือนเครื่องมืออัปเกรดชีวิตเราเลยนะ ที่แบบทันสมัยกว่าที่เราคิดอีกค่ะ คือเราไม่ได้จะมองเป็นข้อห้าม หรือข้อบังคับอะไรเคร่งครัดขนาดนั้นนะคะ แต่อยากจะมาสำรวจตามที่เนื้อหาเขาว่าไว้ ว่ามันเป็นเหมือนเอ่อเคล็ดลับชีวิตดีๆ เป็นแนวทางที่ช่วยเราในชีวิตจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็เหมือนกับมาสกัดแก่นความคิดจากข้อมูลนี้ดู ว่าหลักการแต่ละข้อของศีลห้าเนี่ย ถ้ามองดีๆแล้ว มันเอามาปรับใช้เป็นเหมือนกลยุทธ์รับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ลองมาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ว่าเนื้อหาเขาให้มุมมองไว้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ปานาติปาตาเวรมณีก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียน ในข้อมูลที่เรามีเขาได้เขาได้มองแค่ว่าไม่ทำร้ายร่างกายนะคะ แต่เน้นไปที่ผลลัพธ์เลย คือมันจะทำให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสงบสุข
ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือเขามองไปถึงการไม่เบียดเบียนทางใจด้วย ไม่ใช่แค่ทางกายอย่างเดียว ซึ่งพอมองแบบนี้ประโยชน์มันชัดเจนขึ้นมากเลยนะ คือพอเราไม่สร้างศัตรู ไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม ผลก็คือ
เพื่อนเพิ่มศัตรูลด
ใช่ครับ เพื่อนเพิ่มศัตรูลด ปัญหาในชีวิตมันก็น้อยลงไปเอง เหมือนกับลดแรงเสียดทานในชีวิตประจำวันไปโดยอัตโนมัติเลยครับ
ในเนื้อหามีเปรียบเทียบไว้ด้วยนะคะ เห็นภาพดี เหมือนเล่นเกมเลยค่ะ ถ้าเราไม่ไปเปิดฉากโจมตีใครก่อน โอกาสที่เราจะโดนโจมตีกลับมันก็น้อยลงตามไปด้วย หลักการง่าย ๆ เลย แต่ส่งผลเยอะมากในชีวิตจริง
อืม ซึ่งถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ การไม่เบียดเบียนทั้งกายทั้งใจแบบที่เนื้อหานี้เสนอเนี่ย มันคือรากฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะ มันไม่ใช่แค่ป้องกันตัวเอง แต่มันคือการสร้างเอ่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเราให้มันสงบสุขมากขึ้น พอแต่ละคนพยายามลดการรุกรานคนอื่น สังคมโดยรวมมันก็มีแนวโน้มที่จะขัดแย้งกันน้อยลง สันติสุขจริง ๆ มันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ การกระทำของแต่ละคน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต่อไปข้อ สอง นะคะ อทินนาทานา เวรมณี ไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เขาไม่ได้ให้ ข้อนี้เหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่ในข้อมูลที่เรามีเนี่ย เขาขยายความได้แบบว่า เออ น่าคิดมาก เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของของสิ่งของอย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตน อย่างเช่นเวลาด้วย ที่เขายกตัวอย่างเรื่องเพื่อนมาสายทำให้เรารอนานๆ อันเนี้ยชัดเลยค่ะ เขาบอกว่านี่คือการละเมิดเวลาของคนอื่น ซึ่งมันก็มีค่าเหมือนทรัพย์สินอื่น ๆ เหมือนกัน
ใช่ครับ การตีความแบบนี้เนี่ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ตรงๆเลย
แล้วผลลัพธ์สำคัญล่ะค่ะที่เนื้อหาเขาเน้นมาก ๆ จากอย่างที่เราไม่ไปละเมิดของหรือเวลาของคนอื่นเนี่ยคืออะไรคะ
ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดที่เนื้อหาเขาชี้เลยนะครับ คือการสร้างความไว้วางใจครับ เขาเน้นเลยนะว่าความไว้ใจเนี่ยแหละ ที่มีค่ามากกว่าเงินทองเยอะ ประโยคนี้ผมว่าลึกซึ้งมาก เพราะว่าความไว้วางใจเนี่ยมันเหมือนเป็นเอ่อสกุลเงินที่สำคัญที่สุดเลยในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ ถ้าไม่มีความไว้วางใจนะ ทุกอย่างมันเปราะบางมาก พังง่ายมาก เพราะฉะนั้นการรักษาหลักการข้อเนี้ยมันเลยไม่ใช่แค่การไม่ขโมยของ แต่เป็นการลงทุนสร้างสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย นั่นคือความน่าเชื่อถือของเราเองครับ
โอ้โห จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ ความไว้วางใจนี่สร้างยากจริง ๆ แต่ทำลายนิดเดียว ไปต่อกันที่ข้อ สาม นะคะ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี ไม่ประพฤติผิดในกาม ดูเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน แต่แก่นที่เนื้อหาเขาเน้นคือ การรู้จักเคารพความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการซื่อสัตย์ต่อคู่ของตัวเอง หรือถ้าเรายังโสดก็คือไม่เข้าไปยุ่งไปทำลายความสัมพันธ์ของคนอื่น ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ในข้อมูลเขาบอกว่าปัญหาใหญ่ ๆ ที่ทำให้คนเราปวดหัวกันในโลกเนี้ยส่วนมากเลยนะ มักจะมีต้นตอมาจากเรื่องหัวใจนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ และประโยชน์ตรงๆที่เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นจากการที่เราเคารพในความสัมพันธ์เนี่ยก็คือมันจะนำไปสู่ความรักที่อบอุ่นและมั่นคง มันช่วยลดความเครียด ลดความลับ ลดความวุ่นวายใจที่เกิดจากการนอกใจ หรือการไปสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นอีก คือการที่เนื้อหาเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับความมั่นคงทางอารมณ์ ภายในตัวเราเองด้วยครับ
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่า การเคารพความสัมพันธ์มันไปช่วยเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ของเราได้ยังไง
ล่วงละเมิดความสัมพันธ์ของใคร ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของคนอื่นเนี่ย มันช่วยลดภาระทางอารมณ์เราได้เยอะมากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกผิด ความกังวล ความระแวง หรือความขัดแย้งต่างๆ ที่มันเกิดจากการที่เราไม่ซื่อสัตย์หรือไปยุ่งกับความสัมพันธ์คนอื่น ไอ้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันบั่นทอนความสงบในใจเราโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นการรักษาหลักการข้อนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทำเพื่อคนอื่นนะ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันทางอารมณ์ให้ตัวเองด้วยทำให้ใจเราสงบขึ้น มั่นคงขึ้นได้ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการดูแลใจตัวเองไปพร้อมๆ กับการให้เกียรติคนอื่นนั่นเอง มาถึงข้อ สี่ แล้วค่ะ มุสาวาทาเวรมณี ไม่พูดเท็จ ข้อนี้ก็ดูเหมือนจะตรงๆอีกนะคะ แต่เนื้อหาที่เรามีให้มุมมองที่เอ่อทรงพลังกว่านั้นอีก คือเขาไม่ได้บอกแค่ว่าห้ามโกหก แต่คือการพูดจริง พูดดี พูดแล้วโลกสดใส เหมือนกับว่าคำพูดเราเนี่ย มันมีพลังสร้างบรรยากาศรอบตัวเราได้เลย แล้วก็เป็นตัวกำหนดด้วยว่า ใครอยากจะเข้าใกล้เรา หรืออยากจะถอยห่าง ในเนื้อหามีเปรียบเทียบชัดมากค่ะ ระหว่างผลของการพูดโกหก ที่เขาบอกว่าถึงจะเก่งแค่ไหน ก็อาจไม่มีใครอยากคบหาด้วยจริงจัง กับผลของการพูดความจริง พูดแต่สิ่งดีๆ พูดจาไพเราะที่คนฟังก็มีความสุข ตัวเราเองก็ได้เครดิต ได้ความน่าเชื่อถือกลับมา
ใช่ครับ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือคำพูดที่ดีเท่ากับพลังบวกที่แจกฟรี มันชี้ให้เห็นว่าคำพูดไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารนะ แต่มันเป็นเครื่องมือสร้างความเป็นจริง หรือ reality building ของเราเลยก็ว่าได้ ตามที่เนื้อหานี้อธิบาย การฝึกพูดความจริง แล้วก็เอ่อยิ่งไปกว่านั้นคือการเลือกใช้คำพูดที่เป็นบวก สร้างสรรค์เนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยนะ ต่อสภาพแวดล้อมทางสังคมของเรา มันสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจ ความสบายใจ และที่สำคัญมันยังส่งผลย้อนกลับมาที่การรับรู้คุณค่าในตัวเองเรา หรือ self perception ด้วยครับ
หมายความว่าพอเราพูดดี คนอื่นตอบสนองดี เราก็เลยรู้สึกดีกับตัวเองไปด้วยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนวงจรเชิงบวกเลย การใช้คำพูดอย่างมีสติและสร้างสรรค์ตามแนวทางนี้ เลยเหมือนการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนทั้งภายนอก คือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และภายในคือความรู้สึกมีคุณค่า ความสงบสุขในใจเราเอง พลังของคำพูดนี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ ครับ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำ
โอ้โห ลึกซึ้งจริงๆอะค่ะ เรื่องคำพูดนี่มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ ห้า สุราเมรัยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เว้นจากการดื่มสุราเมรัยของมึนเมาที่ทำให้ประมาท ข้อนี้ในเนื้อหาเขารีบขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่าไม่ได้หมายถึงห้ามสังสรรค์ห้ามปาร์ตี้เลยนะ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่อย่าทำให้ตัวเองเสียสติ เหตุผลง่าย ๆ ที่เขาอธิบายคือ เพราะเวลาที่เราขาดสติไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเพราะฤทธิ์ของอะไรก็ตาม เรามักจะทำในสิ่งที่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดทำในสิ่งที่ไม่ควรทำจนต้องมาบ่นกับตัวเองว่า โอ๊ยไม่น่าเลยอะไรแบบนี้เคยเป็นกันไหมคะ
<laughs> ครับครับ อันนี้เห็นภาพชัดเจนมาก และการเปรียบเทียบในเนื้อหาที่ว่าสติเหมือนเกราะป้องกันปัญหา อันนี้ผมว่าทรงพลังมาก มันชี้ให้เห็นว่าการมีสติหรือความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันคือเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการป้องกันความผิดพลาด ถ้าเรามีสติเราจะยับยั้งชั่งใจได้ดีขึ้น จะไม่เผลอทำตามแรงกระตุ้นชั่ววูบที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ ๆ ตามมาได้
มีการยกตัวอย่างจาก Star Wars ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าการขาดสติเพราะของมึนเมา เหมือนเราถือดาบเลเซอร์อยู่แล้วเผลอฟันตัวเอง อุ๊ย เห็นภาพความอันตรายชัดเลยค่ะ
ใช่ครับครับ ตัวอย่างนั้นชัดเจนมาก และประเด็นสำคัญที่เนื้อหานี้เขาเชื่อมโยงให้เห็นนะครับ คือสติเนี่ยมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะ แต่มันเป็นเหมือนรากฐานที่สนับสนุนการรักษาศีลข้ออื่นๆทั้งหมดเลย ลองคิดตามนะครับ ถ้าเรามีสติเราจะรู้ตัวก่อนที่จะเผลอไปเบียดเบียนใครใช่ไหมครับศีลหนึ่งเราจะคิดทบทวนก่อนที่จะไปหยิบฉวยสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หรือไปใช้เวลาของคนอื่นอย่างไม่ให้เกียรติศีลสองเราจะมีความยับยั้งชั่งใจในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นศีลสามแล้วก็จะระมัดระวังคำพูดไม่พูดพล่อยๆ หรือโกหกได้ง่ายขึ้นด้วยศีลสี่
อ๋อ หมายความว่าการรักษาศีลข้อ ห้า ให้ดี คือการฝึกให้เรามีสติตลอดเวลา แล้วมันก็จะช่วยให้การรักษาศีลข้ออื่น ๆ มันง่ายขึ้นตามไปด้วย
ใช่เลยครับ ตามแนวทางที่เนื้อหานำเสนอ การมีสตินี้แหละ คือหัวใจสำคัญ มันเป็นเหมือนเออระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่ทำให้หลักการอื่น ๆ มันทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น การฝึกให้มีสติอยู่เสมอ จึงไม่ใช่แค่การเลี่ยงปัญหาจากการเมา แต่เป็นการเสริมสร้างความสามารถในการดำเนินชีวิตตามหลักการดีๆ ข้ออื่น ๆ ทั้งหมดไปด้วยครับ
ฟังดูแล้วศีลห้าที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลนี้ มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ แล้วก็ดูเป็นเรื่องที่แบบว่าปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันมากๆเลย สรุปจากที่เราคุยเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ ก็เห็นชัดเลยนะคะว่าศีลห้าไม่ใช่แค่กฎโบราณหรือเรื่องน่าเบื่ออะไรเลย แต่เป็นเหมือนคู่มืออัปเกรดชีวิตที่ใช้งานได้จริงตามที่เนื้อหาเขาบอกไว้เลยค่ะ ประโยชน์ที่จับต้องได้ก็มีตั้งแต่เรื่องการสร้างมิตร ลดศัตรู มีความรักที่มั่นคงอบอุ่น เป็นคนที่น่าไว้วางใจ ทำให้คำพูดของเรามีพลังสร้างสรรค์ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการมีสติเป็นกรอบป้องกันปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตเรามันราบรื่นขึ้น มีความสุขมากขึ้นได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสกัดเอาแก่นคิดจากแหล่งข้อมูลที่มองศีลห้าเป็นเครื่องมือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเออปัจเจกบุคคลได้อย่างน่าสนใจมากๆทีเดียว แต่ผมอยากจะชวนคิดต่อยอดจากมุมมองในเนื้อหานี้ไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่เอ่ออาจจะไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปในข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือเนื้อหานี้เขาเน้นประโยชน์ต่อตัวบุคคลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองจินตนาการภาพที่มันใหญ่ขึ้นล่ะครับ ถ้าคนในสังคมหนึ่งๆ พยายามนำหลักการเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการไม่เบียดเบียนกัน การเคารพสิทธิในทรัพย์สินและเวลา การเคารพความสัมพันธ์ การพูดความจริงและสร้างสรรค์ หรือการดำรงสติ ถ้าคนส่วนใหญ่พยายามนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ร่วมกันในชีวิตประจำวันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม คุณว่าเอ่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับภาพรวมของชุมชนหรือสังคมนั้น มันจะเป็นยังไงบ้าง สังคมที่สมาชิกส่วนใหญ่พยายามยึดถือหลักการพื้นฐานเหล่านี้เป็นแนวทาง จะมีบรรยากาศหรือมีพลวัตที่แตกต่างจากสังคมที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปลองคิดต่อกันดูนะครับ